สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งที่แล้วนะคะ เราตายที่ด่าน Dark Age นะคะ โดยคำว่า <laughs> ไม่มีตังค่า คราวนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนด่านใหม่ เพราะว่า Dark Age เนี่ยมันเป็นตอนกลางคืนใช่ไหม มันไม่มีดวงอาทิตย์ไง เราเอาด่านที่มันมีดวงอาทิตย์หน่อยดีไหม แต่ว่าอันเก่าๆมันง่ายเกินไปปะ ด่านอะไรดีวะ ด่านนี้สนุกนะ Neon Mixtape Tour เนี่ย อันนี้มีซอมบี้เยอะที่สุดนะคะ ในด่านทั้งหมดนะคะ ดังนั้นอ่ะเรามาเล่นด่านนี้กัน เป็นด่านสะสมการ์ดกันนะคะ อยู่ตรงไหนนะ เวทีนี่ไง Greatest Hit หูเหมือนเวทีเลย มาดูกันนะคะว่าเราจะสะสมการ์ดได้กี่ด่าน คราวนี้จะพยายามไม่ประมาทแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือด่านนี้ฉันชอบเพลงด้วย เป็นด่านที่ชอบเพลงมากที่สุดเลย มา ต้นไม้ที่ควรจะเลือกใช่ไหม เอาประหยัดตังค์มา ประหยัดตังค์ต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ มันจะ สร้างเห็ดอันใหม่ขึ้นมาเมื่อมีซอมบี้ตายทุกคน เริ่มต้นมาเลย เดี๋ยวเร่งเวลาให้ ด่านนี้ดวงอาทิตย์ตกป่าวะ ตกเนี่ย ตก ซื้อเห็ดอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ เห็ดสปอร์เนี่ย ด่านแรกคงไม่ยากหรอกเนาะ มีแค่แฟลกเดียวเอง มา จัดการให้ด้วยนะจ๊ะ 150 ฮึบ ฮึบ เนี่ย เห็นปะ พอซอมบี้ตายมันก็ปลูกเห็ดขึ้นมา เดี๋ยว ใจเย็นๆ ฮึบ ปึ๊บ อ่ะ นี่ อย่างดี อันนี้ สร้างไว้เลยนี่ โอเค เอางั้นเห็ดมันก็ต้องเกิดหลังวอลนัทอะดิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเพลงเปลี่ยนนะคะ เพลงเปลี่ยนซอมบี้ก็เปลี่ยน เพลงเปลี่ยนซอมบี้ก็เปลี่ยน คือเปลี่ยนการเดินเนี่ยมันอาจจะเดินเร็วขึ้นนะทุกคน เขาเรียกด่านนี้ว่าซอมบี้ใส่โจ๊ะใส่โจ๊ะ <laughs> ชอบเต้นด่านนี้ซอมบี้ชอบเต้น โอเค โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เห็ดเต็มด่านเลย ฮึบ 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 คือมีตังค์เราก็ซื้อไป เผลอๆนี่ถ้าเกิดเงินเยอะก็เอา ไอ้ทานตะวันออก แต่ว่าเนื่องจากเป็นสะสมการ์ดเราก็จะเก็บฟู้ดแพนไว้ด่านหน้าได้ ด่านที่2ค่ะ อะไรที่น่าสนใจ น่าจะเป็นข้าวสารทุกคน อันนี้จะพยายามนะคะ ใช้ต้นไม้จากที่เลือกมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆเห็นมีบอกว่าทำไมไม่ใช้ต้นไม้ที่เลือกเลย มันดูแบบซ้ำๆเดิมๆอ่ะพยายามแหละ ก็พยายามอยู่ บางทีต้นไม้บางอันมันก็ไม่ดีเลยไง สะสมตังค์ก่อนได้ไหม ขอสะสมเงินก่อนได้ไหม ใช่ละใช่ละโชคดีมันมาเลนเดียวกัน ตูม มีความเป็นระเบิด มีความเป็นระเบิด เอาเพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยน คนมันไม่มี มันต้องใช้เห็ดแล้วแหละ ไอ้ตัวนี้มันถีบปะ โอเค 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 ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แฟลกเดียวสบายๆค่ะ ไม่ใช้แพนฟูลอะไรเลย เก็บเงิน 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 sticky rice sticky rice โอเค ยังมีการใช้เห็ดของอันแรกที่ได้มาด้วยนะ มีซอมบี้8บิตมานะคะ เป็นซอมบี้ตู้เกมโผล่มา โอเค ทุกคนเรารอดแล้วแหละ เก็บ plant food ไปด้วย ตอนนี้ plant food เราเต็มแล้วค่ะ มาดูกันนะคะ ต่อไปจะเอาอะไรใช้ดี เอาเป็นกบละกันเนาะ กบนี่มันให้ดวงอาทิตย์ด้วย ดังนั้นกบนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ มา แต่กบมันเคี้ยวนานนะทุกคน <laughs> กบมันเคี้ยวนานอยู่นะ ฮึบ กบมันเคี้ยวนาน แต่มันเคี้ยวแล้วมันให้ดวงอาทิตย์มาเห็นไหม ฮึบ โชคดีที่ดีเลย์ในการซื้อกบมันค่อนข้างเร็ว มันจะเตะปะ โอ้ มันเตะว่ะ ทุกคนไม่ได้แล้วแหละ ทุกคน ทุกคน เอ้ย ต้องใช้แพนฟูลแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันจะโหดอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยว ด่านสอง ด่านสองรถเข็นแตก โอ้ my god <laughs> ไม่มีคำจะพูดเลย ไม่ <chuckles> หมดแล้ว หมดแล้วชีวิตฉัน หวังว่าฟ้าจะโชคดีนะส่ง รถเข็นมาให้ถ้ารถเข็นมาให้ก่อนก็เลือกก่อนละกัน รอบนี้ไม่ได้ใช้ sticky rice เลยนะคะ อ่ะใช้ ฮึบฮึบ เงินเงินเงินแลกเงินแลกเงินแลกเงินเออ เออ เออ โอเคโอเคเริ่มดีแล้วนะ แฟลกสุดท้ายแล้วค่ะ ฮึบฮึบ โอ้ย ต่อไปด่านที่4ค่ะกับรถเข็นที่หายไป1อัน อุ๊ยเอานี้ดีกว่าทุกคน มันจะได้มีเงินใช้ยามฉุกเฉินงั้นรอบนี้เราก็ใช้ sticky rice ได้อย่างแบบสบายใจแล้วใช่ไหมรอบนี้สัญญาว่าจะโหด รอบนี้สัญญาว่าจะโหด เฮ้ยฉันเกลียดตัวบน ฉันเกลียดตัวบน ฉันเกลียดตัวบน เมื่อกี้สัญญาว่าอะไรนะ เมื่อกี้ฉันสัญญาว่าอะไรนะ เฮ้ย ฟาด ฟาดไงเออ เออ โอเค โอเค เราจะไม่ให้ใคร มาทำให้เราแตกพ่ายไปได้ เงินไม่ค่อยมี โอเคสบายใจละ อ่ะเดี๋ยวมีฟู้ดแพนมาเดี๋ยวนะใส่นี้เข้าไปอีก งาม เอามา เฮ็ด เร่งเวลาหน่อย เฮ็ด โอ้โหฟู้ดแพนมา2เลยเหรอ เก็บไม่ทัน มาอีกเหรอ อึ๊บ โอเค เอาละด่านต่อไปนะคะด่านที่5ขอรถเข็นก่อนได้ไหมไม่มีให้ด้วยเอา chopper ไปก่อนไหม chopper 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 ก็ดี chopper ไว้ก่อนหน้ากบ น่าจะกำลังดีอ่ะพกมาหมดเลย นี่ใส่คุ้มไหม อุ้ยไม่คุ้มว่ะสู้เอาใส่ตรงนี้ ดีกว่าทุกคน อันนี้ได้เยอะกว่า เนี่ยเอา food plant ใส่เนี่ยได้เยอะกว่า อ่ะ ใส่ข้าวเหนียวไปก่อนดีกว่านะ รอบนี้มีหลาย flag คิดว่าได้ food plant คืน5อันปะ น่าจะคืนครบอยู่นะ ฮึบ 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 มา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  มาเงินเยอะมากตอนเนี้ยเงินเยอะมาก เงินเยอะมาก chopper ก็มี ทุกอย่างพร้อม แต่ขอ food plant คืนด้วย ขอ food plant คืนด้วย พี่น้อง ฮึบ โอเคสบายใจเร่งเวลาแล้วตอนเนี้ยขอ plant food คืนพอดีตอนเริ่มเกมใช้ไปเยอะหน่อยใช้เยอะไปหน่อย flag ที่2นะคะ เอ้ยแถวนี้เราไม่ต้องใส่ดวงอาทิตย์จนเต็มก็ได้เนาะ ใส่อะไรดีอะ ใส่ข้าวเหนียวอีกรอบนึงดีกว่า มันโจมตีหมู่ไงมันคุ้มค่ากว่าโอ้ยได้ครบแล้วทุกคนอ่ะคุณแพนโอ้โห โอเค ได้คืนเต็ม ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม โอ้โหได้มาอีก2งั้นก็ใช้2เลย เอาหายไป1เก็บไม่ทัน รอแป๊บ เสียงเหมือนมีกากาทั่วโผล่มา กากาทั่ว ใจเย็น เก็บไม่ทันแล้วทุกคน ใส่ food โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์โอเค สวยงามค่ะกับด่าน1ถึงด่านที่5เอ้ยไม่สวยแหละมันหายไป1อันแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเราจะหามาคืนให้จนได้นะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีด่านไหนที่เขาจะให้รถเข็นเราคืนมานะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าในด่านที่6ถึง10ค่ะมาดูกันว่าเราจะได้กี่ด่านนะทุกคนเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย